ครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะพี่น้องนะครับ ตอนนี้กะนะครับผมกำลังเตรียมนะครับ อุปกรณ์เครื่องยกหัวมันนะครับผม ขึ้นสายเหนือนะครับ อุทัยธานี กำแพงเพชร พิษณุโลกนะครับผม ชาติการ พรหมพิราม คลองขลุงสี่เครื่อง คือคลองขลุงสามเครื่องนะครับ บ้านไร่หนึ่งเครื่องนะครับผม ตอนนี้เขากำลังเตรียมนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณบ่ายโมงตรงนะครับผม มื้อนี้นะครับ บุญข้าวสากเด้อพี่น้องเด้อ บุญข้าวสากนะครับ ผู้ใดได้ไปทำบุญบ่มื้อนี้นะครับ มื้อเช้าก็ไปวัดนะครับผม บุญข้าวสากมาแล้วนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ เฮากะนะครับ สิไปติดเครื่องยกมันนะครับ สิไปตะเวน เพราะว่าแล่นรถยามคืนมันง่วงนอน มันไกลนะครับ อุทัยธานีบ้านไร่นะครับ ไปยามใดก็มีแต่ไปฮอดตี 4 ทุกเทื่อนะครับ รอบนี้ก็เลยว่าสิไปแต่บ่ายโมงนะครับ นี่กะนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ในการเดินทางเฮานะครับ หรือว่ายานพาหนะเฮานะครับ ขึ้นหกเครื่องนะครับผม เอาฟอร์ดขึ้นอันละเครื่อง นี่ครับผม กับมีรถปิกอัพนะครับ ฟอร์ดนะครับผม อยู่พรหมพิรามนะครับ ตัวนี้ฟอร์ด ฟอร์ดตัวนี้บ่ได้แยกระบบนะครับผม เพิ่นเอากระบอกใบดันเดิมนะครับผม เฮาก็จัดให้นะครับ ตัวนี้สีน้ำเงิน แต่ว่ามันมีฟอร์ดอีกตัวหนึ่งนะครับผม ฟอร์ดอีกหนึ่งตัว ฟอร์ดอยู่ที่ชาติการนะครับ พิษณุโลก แยกระบบนะครับ ตัวนี้ เพิ่นเอาสีส้มนะครับผม ตัดกับสีฟอร์ดนะครับ เพราะจะเบิ่งมันจะออกเป็นแบบใดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กะจุดต่างๆ เฮากะดามให้ลักษณะแบบนี้นะครับผม บ่เอาผ้าเช็ดนี่เด้อนี่ ก็เอาฟอร์ด คือบ่เอาไปขึ้นพุ้น เขาจะเอาตัวไหน เออ คันละตัวละ คันละตัวก็ได้ดอก เพราะว่าให้มันเฉลี่ยน้ำหนักเอานะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับผม งานแน่นเปี้ยนะครับผม บ่ต้องห่วงว่างานหน่อยนะครับ งานเข้ามาทุกมื้อนะครับ เมื่อวานก็เป็นของไอ้โนนดินแดงบุรีรัมย์นะครับ ติดอำเภอปะคำนะครับผม จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นนิวฮอลแลนด์ 50 แรง แต่ว่ามันเป็นรุ่นใหม่ๆ อีก มาอีก ผมก็บ่แน่ใจกันนะครับ ผมต้องเบิ่งก่อนนะครับ แล้วกะสิเป็นของบุรีรัมย์อีกคือเก่านะครับ เมื่อวานเป็นของ 50 แรงอยู่ที่สตึกนะครับ พอดีเลยครับ สตึกมีขึ้นไปสองคันเลยนะครับ มี 50 แรงทั้งสองคัน คันหนึ่งเอาสีน้ำเงินสองกระบอก คันหนึ่งเอาสีส้มกระบอกเดียวนะครับ อยู่ที่สตึกนะครับ เมื่อวานงานเข้าสองเครื่องนะครับ มีของนิวฮอลแลนด์ 50 แรง แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ใหม่อีกแล้วครับ บัดที่นี่เอาของคลองขลุงขึ้นเลย คลองขลุงขึ้น เนี่ย เอาคลองขลุงสีขึ้นนี่ก่อนก็ได้ อันนี้กระบอกเดียวมันเตะ คลองขลุงกระบอกเดียวสีน้ำเงินขึ้นนี่ก่อนก็ได้นะครับ พาขึ้นให้เบิ่งเลยนะครับ เพราะว่าคลองขลุง แล้วก็เอาของไอ้บ้านไร่ขึ้นบนเลย เพราะว่ามันจะได้เฮ็ดคันแรก เออละ เออละ เออ โจมซั่นละ ตอนนี้สีน้ำเงินกำลังฮิตกันขนาดนะครับพี่น้องเด้อ นี่ ที่สำคัญอู่เฮาใส่เหล็กรางน้ำให้เบิดเลยนะครับ นี่ แล้วกะสีน้ำเงินอีก เป็นของบ้านไร่ 50 แรง ทั้งรถนี่มีแต่ 50 แรงติ เออ ฟอร์ดเนาะ ฟอร์ด ฟอร์ด ฮะ ยันมาเอาขึ้นพี้เด้ มันจะลงของสองอันเลยเด้ ก็พอดีดอก เฉลี่ยกันถูกต้องปานใด ยันมากับ 50 แรงเฮ็ดนำกันเลย บ้านเดียวกัน ลูกค้าเก่าเลย นั่นล่ะ นะครับ อาจสิวุ่นวายแหน่จักหน่อยนะครับ คันนี้เอาขึ้นพุ้นเลยติ เออละ มันสิเป็นสองกระบอก อีกคันหนึ่งกะ อันนี้เป็นของยันมาสองกระบอกนะครับเด้อ สีน้ำเงิน ยันมาสีแดงแหละ แต่ว่าเพิ่นเอาสีน้ำเงินนะครับ มันจะตัด แล้วก็เอา 50 และ เอาสีส้มเด้อบัดนี้ ลุงชิน สีส้มมาขึ้นรถตัวนั้นเด้อ 50 แรงนะครับ 50 แรงนะครับผม อันนี้อุทัยคันแรกที่ติด มื้ออื่นเช้า คอยแต่เบิ่งมื้ออื่นเช้า คันแรกบ้านไร่ลูกค้าเก่าคันที่ 5 แล้วนะครับ 4 หรือ 5 นะผมจำบ่ได้ แล้วก็ของขุงนะครับ ของขุงสามเครื่องนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังสั่งเพิ่มตู้มาอีกตู้หนึ่งนะครับ ระหว่างรอการเดินทางน่าจะถึงช่วงบ่ายนะครับ ขึ้น มึงเฮ็ดอันนั้นดีไหมเถาะ ไอ้นะครับ เฮ็ดโค้งขึ้นงานดีๆไหม จับระดับน้ำเลย เพราะว่านะครับ งานมันหลาย คนเฮ็ดห่วงสามครับ <laughs> นี่ครับ กำลังขึ้นห่วงนะครับ งานเฮานะครับ เบิ่งลายเชื่อมเขาครับพี่น้องเด้อ นะครับ พาเบิ่งขั้นตอนการผลิตอีกแล้ว ทั้งขึ้นทั้งพาเบิ่งเลยนะครับมื้อนี้ ยาวๆเลยนะครับ คนเฮ็ดก็ยาวนะครับ เอางามๆเด้อ ปลานกแก้วนะ ให้มันอ้วนนะ อย่าให้มันจ่อยนะครับ นี่ครับ ลายเชื่อมเฮาสวยเลยนะครับ เบิ่งคลิปยาวๆไปเลยครับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ ตู้นะครับ สั่งมาอีกนะครับ เดี๋ยวกำลังเดินทางมาอยู่นะครับผม ตู้เชื่อมมันบ่พอกัน แต่ว่าหาลางมื้อก็ล้นคนนะครับ มันบ่มากัน หาลางมื้อก็ล้น หาลางมื้อก็บ่พอกันนะครับ นะครับ นั่นละ เอาสีส้มขึ้นรถตู้เลยเด้อ หำ เอาสีส้มขึ้นรถตู้เลย เป็นตับเป็นตับเลยนะครับ เพจน้ำมันครบไปต่อ เพจน้ำมันครบเบิดแล้วตัว เดี๋ยวหันมาทางนี้นะครับ อันนี้ก็อีกเป็นอีกลายหนึ่งนะครับผม อีกลายหนึ่ง เดี๋ยวพาเบิ่งงานเชื่อมนะครับ มันดามทุกจุดแหละพี่น้อง ผมดาม ผมเพิ่มขนาดให้อีกนะครับ อันนี้ก็ดามบนและล่างให้คือเก่านะครับผม งานเชื่อมเฮาดามบน คือพี่น้องมั่นใจได้เลยนะครับผม ทีมงานเฮาสิบ่มักง่ายก็แล้วกันนะครับ ดามบนและล่างนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มขนาดมาให้ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เพิ่มขนาดให้คืบหนึ่งทุกคันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขาค้ำหกคันนะครับ แม่มสัตว์เข้าแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ เบิ่ง เบิ่ง จ่อเบิ่งพุ่นนะ มื้อเช้าลุงหมูจักรกลเพิ่นมาถ่ายวิดีโอให้ผมนะครับ <laughs> ตอนบ่ายช่องเจ้าของเองนะครับ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นขาค้ำของ 50 แรง 50 แรง 50 แรง แล้วก็ 50 แรง แล้วก็ยันมา ยันมา แล้วก็จะเป็นของฟอร์ด ฟอร์ดหูใหญ่ป่ะทอน ฟอร์ดหูใหญ่นะครับผม นึกว่าจะลืมนะครับ นี่ครับ คือทุกอย่างเพียบเบิดเลยครับผม ทีมงานเราไม่ต้องห่วงนะครับ งานเราไม่ต้องห่วง อันนี้ก็คอสีน้ำเงินนะครับ กว้างขึ้น ตรงนี้ 5 เซน ตรงข้างอีก 5 เซนนะครับผม พี่ครับ มาเบิ่งทางนี้ต่อ บัดที่นี่ นี่ครับ สวยๆ เลยนะครับ ตัวนี้ งานเฮาบ่ต้องห่วง เยอะแน่นอนนะครับ พี่ เพียบนะครับ งานเฮา อันนี้ก็ขึ้นไปหกเครื่องเลยนะครับ ที่ออกช่วงเนี่ยบ่ายโมงบ่าย 2 นี่นะพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เป็นคอมันนะครับ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับผม สีน้ำเงิน สีส้มอยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่ละกำลังขึ้นโตอยู่นะครับเด้อ ขึ้นโตอยู่ อันนี้ก็ขึ้นโตของอิหยังเอิ้มนี่ ของ 50 แรงกันปะ ฮะ 47 47 ของลำสนธิ ลพบุรีเนาะ โอเค สีน้ำเงินบ่หรือสีส้ม ลำสนธิ 47 แรงกำลังขึ้น กลับมาจากส่งภาคเหนือก็สิไปส่งลำสนธิคันหนึ่ง กลับมาจากลำสนธิก็สิไปแถวๆ ประคำโนนดินแดงนะครับ พี่น้องเด้อ ตัวนี้งานมันหลายนะครับ เฮาสิหักเหลี่ยมให้พร้อมนะครับ เฮาสิบ่ต่อตรงนะครับ เฮาต้องมีลวดลายพร้อม มันค่อยงามนะครับพี่น้อง เฮาต้องเหลี่ยมจัดจักหน่อยนะครับ <laughs> เหลี่ยมบ่จัดบ่ได้นะครับ เว้าไป เงือดหลายว่ะ บักยาวได้จักตัวแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ ลายงามๆ เด้อหำเด้อ อายเขาเด้อมึงอะ มาหัดงานใหม่อะ เด็กใหม่ต้องลายงามเด้อ เออ สูกบาดบ่ได้เด้อมึงอะ ลายส่ำนิ้วโป้อะ บักวิทย์เด้อ ส่ำนิ้วก้อยนะครับ ระหว่างที่มื้อนี้ตู้เศษอยู่แล้ววะมื้อนี้
ฮะ
บักแบงค์ขี้เหล้าบ่มาติมื้อนี้
ยังทันได้มา เด้ มันมาทันได้มีตู้
บ่ทันได้มีตู้ อึดอยากได้ทุนเด้ ตู้สำรองเขาเพียบพุ่นเด้ เงือดหลาย โอเคพี่น้องนะครับ พากันเบิ่งส่ำนี้ล่ะ ละขึ้นไปพ้อกันอยู่บ้านไร่คันแรกเลยนะครับ มื้ออื่นเด้อ สีน้ำเงินนะครับ 50 แรง พ้อกันแท้บ่ต้องห่วงครับ พ้อกันแท้ พ้อกันแท้มื้ออื่นนะ